อ่าเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมไม่จับเมาส์แล้วนะฮะ จะให้ตัวบอทครับได้ดูกับสคริปต์แล้วก็ให้มันเข้าออเดอร์ให้เลยนะฮะ ดูซิว่าคมหรือเปล่านะครับ เราออกแบบสคริปต์ให้มันสอดคล้องกับบอทครับ และให้บอทมันเทรดให้นะฮะหนึ่ง win แล้วนะครับ ผมจะเทรดขำๆสัก ห้า win นะฮะ ดูซิว่าจะเป็นยังไงครับเพื่อนครับ ลุ้นฮะ ลุ้นครับ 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 แม่นะฮะ ได้ไหมได้ไหม เรียบร้อย สอง win แล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้ฮะสคริปต์นี้เหมาะกับสินทรัพย์ที่ไม่ผันผวนครับ แล้วก็ให้บอทมันเทรดให้ตามสคริปต์ที่ dev ออกแบบมาให้เราเลยนะฮะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ตอนนี้เหลืออีก สาม win ครับ ไม้หนึ่งเสียไปนะฮะ ไปไม้สองครับ เป็นยังไงฮะ เป็นยังไงครับ เป็นยังไง สอง win แล้วนะครับนะฮะสาม win แล้วนะฮะสาม win แล้วเหลืออีกสอง win นะครับ เป็นยังไงฮะ อย่าลองดูนะครับ เพื่อนท่านใดนะฮะที่ดูกราฟไม่เป็น indicator ไม่ได้ แต่อยากจะเทรด Blitz Option นะฮะ แนะนำบอทตัวนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆใช้ไปเชื้อลองทดสอบเทรดก่อนนะฮะ เดี๋ยวลองดูฮะว่าเป็นยังไงครับเพื่อนครับ ตอนนี้ไปไม้สามนะฮะ เหลืออีกสอง win นะครับ อ่ะลองดูครับว่าผมจะสามารถที่จะจับเงิน ห้าร้อย ได้หรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวลองดูครับ ตอนนี้ให้บอทเนี่ยมันดูเทรนด์แล้วก็ใช้สคริปต์ในการเทรดนะฮะ จบไหมจบไหมอ่ะโอเคสี่ win ละนะครับ เหลือ win สุดท้ายครับ จะยากเสมอหรือเปล่านะฮะ เราเทรดเก่งเท่าเด็กป .สี่ ครับเพื่อนครับ แต่มั่งมีเท่าเศรษฐีเงินล้านเรียบร้อยนะฮะ ชิวๆเลยเดี๋ยวดูผลประกอบการฮะว่าเป็นยังไงครับเพื่อนครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะ บอทตัวนี้เนี่ยจะส่งเข้า Telegram ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนคนไหนที่เทรดไว้ที่บ้านครับ ก็สามารถดูทางมือถือครับ มันก็จะโชว์อย่างนี้เลยนะฮะ สังเกตครับว่า Start Time ครับ เริ่มต้นที่บ่ายสองแปดนาที จบที่บ่ายสองสิบนาที สองนาทีเองนะครับ ได้ ห้า win ครับ แล้วก็จับได้ที่ ห้าร้อย นะครับ ก็ไปไกลสุดแค่ไม้สามนะฮะ เพราะฉะนั้นครับเพื่อนท่านใดครับที่สนใจตัว Oraclus นะฮะ เป็นบอทของกลุ่มผมนะฮะ สามารถทักได้ที่ ไลน์ แอท เอส เอ็น ที ดี ศูนย์ หนึ่ง สี่ หวังว่าเพื่อนจะชอบคลิปนี้กันนะ